อัปเดตสถานการณ์บ้านเมืองตอนนี้นะครับ กมธ.ทหารวุฒิสภา แถลงจุดยืน ไม่อาจปล่อยให้แพทองธาร ชินวัตร นายกรัฐมนตรีที่อยู่ตรงข้ามกับประเทศไทย บริหารราชการต่อ เรียกร้องให้นายกลาออกทันที และเตรียมยื่นถอดถอนและเอาผิดทุกช่องทาง
กรรมาธิการการทหารและความมั่นคงของรัฐ พร้อมด้วยสมาชิกวุฒิสภา จึงไม่อาจปล่อยนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี ซึ่งเป็นบุคคลเดียวกันกับ กัมพูชาและเป็นฝั่งตรงข้ามกับประเทศไทย ให้บริหารราชการแผ่นดินต่อไปได้ ดังนั้นคณะกรรมาธิการ จึงขอเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีลาออกจากตำแหน่งและหยุดและยุติการปฏิบัติหน้าที่ทันที พร้อมกันนี้ คณะกรรมาธิการ ไม่สามารถปล่อยให้บุคคลที่เป็นฝั่งตรงข้ามกับประเทศไทย บริหารราชกินบริหารราชการแผ่นดินต่อไปได้ แม้แต่วินาทีเดียว กรณีนี้ จึงมีความจำเป็นต้องยื่นถอดถอนนางสาวแพทองธารชินวัตรออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี เนื่องจากขาดคุณสมบัติ และมีลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ วงเล็บสี่ และวงเล็บห้า เพราะไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตและมีพฤติกรรม อันเป็นการฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามมาตรฐาน ทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง ตามมาตรฐานทางจริยธรรม ของผู้ดำรงตำแหน่ง ทางการเมืองนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวมทั้งดำเนินการเอาผิดกับนายกรัฐมนตรีต่อองค์กรต่างๆที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องต่อไป